ครับเรามาดูต้นอินทผลัมนะครับอันนี้ต้นนี้เป็นอัมเอ็ดดาฮานนะครับอายุผลก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบวันนะครับเข้าสีละ ผลเนี่ยจะสุกเนี่ย เร็วกว่าบาฮี นะครับ ตัวผลเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีนะทั้งต้นทั้งผลเนี่ยเราปลูกโดยเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ แต่สังเกตดูจะมีเพลี้ยมาบ้างครับเราก็ใช้วิธี ล้างและกำจัดแล้วก็ดูครับใช้มือปัดออกบ้างนะครับฉีดน้ำ นะครับ ผลที่นี่เนี่ยเป็นใกล้ป่าชายเลนนะฮะพื้นที่อยู่ที่ชลบุรี การปลูกใกล้ป่าชายเลนก็เราทดลองแล้วได้ผล ค่อนข้างดีนะฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นโคเนซี่นะผลจะเป็นสีแดงฮะ รสชาติเนี่ยตะกี้ก็เท่าที่ชิมอ่ะก็หวานประมาณเดียวกับบาฮีแต่จะติดฝาดมากกว่า ส่วนตัวซามานี่เนี่ยตัวนี้นะครับซามานี่ ซามานี่นี่จะค่อนข้างฝาด ตัวนี้ ผลสีแดงเหมือนกัน แต่ค่อนข้างฝาด นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบตัวอัมเอ็ดดาฮานมากกว่า นะครับ ตัวอัมเอ็ดดาฮานมาดูอีกจันนึงก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูบาฮี ส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบอัมเอ็ดดาฮานมากกว่าเพราะว่าผลอัมเอ็ดดาฮานเนี่ย ข้อดีเลยเนี่ย เจอฝนเนี่ยมันไม่แตกนะครับ ผลค่อนข้างใหญ่ สี สีสวยนะสีส้มโอรสนะครับ รสชาติเนี่ยก็ ไม่ติดฝาดนะฮะเดี๋ยวเรา
ลองชิมเลยครับ ลองชิมเลยครับ
ชิม
เลือกเลยลูกไหนเหมาะชิมเลย
ลองสัก อันนี้ลูกนี้นะฮะ ไม่ยังไม่สี ไม่เข้าดีนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี ฝาดน้อยมาก หวาน หวานไม่โดดด้วย กินแล้วอร่อย ดูแลง่าย เดี๋ยวเราไปดูบาฮีกัน อันนี้จะเป็นบาฮีครับ อายุผลร้อยสามสิบวันเหมือนกัน
ชิมเลยเอาเอาเอาชิมเลยตัวเนี้ยชิมต้น
จันจันนี้เนี่ยเรา
กันเนี้ย
อันนี้เราไม่ค่อยเราตั้งไว้ทดสอบนะ เดี๋ยวลองชิมเลย นี่ครับ เราลองดู อืม ดูเนื้อความฉ่ำ ผมว่า บาฮีเขาหวาน บาฮีจะหวานโดด แต่ติดฝาด นิดหน่อย แต่ตัว อัมเอสนี่ไม่ติดฝาด หวานไม่โดด โดยส่วนตัวเนี่ยผมให้ อัมเอ็ดดาฮานเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองผมให้ บาฮี อันดับสามเนี่ยโคเนซี่ ส่วนตัวซามานี่เนี่ย เหมาะสำหรับทานผล ผลสุก ผลสดเนี่ยไม่ ไม่แนะนำค่อนข้างทั้งฝาดและหวานน้อย ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะปลูกอินทผลัมนะครับ สวน ของเราเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ก็ไม่ใช้ สารเคมีนะครับ เดี๋ยวจะเริ่ม ส่งไปให้เพื่อนๆชิมนะครับ อาจจะมี ถ้าเหลือเยอะอาจจะจำหน่ายบ้างนะครับ แต่เน้น ส่งให้พรรคพวกเพื่อนฝูงชิมมันมากกว่านะครับ ปีปีนี้เป็นออกปีแรกนะครับ ก็ฝากอินทผลัม สวนเฮียชาติไปหน่อยนะครับ สาพัฒน์ทีวี ก็ฝากเพื่อนๆ ถ้า ใครอยากจะชิม หรืออยากจะอุดหนุนก็ อุดหนุนเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำโดยที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับขอบคุณมากครับ ก็นี่จะเป็น
ครับนะ
อันนี้จะเป็นบาฮีนะครับ อายุประมาณร้อยสามสิบวันนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นอัมเอสนะฮะ อัมเอ็ดดาฮาน อันนี้จะเป็นโคเนซี่นะฮะ สดๆจากสวนปลอดสารเคมี
ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย
อินทผลัม วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
โอเคครับ
อินทผลัม สี่พัน เปรียบเทียบลักษณะผลนะฮะ อันนี้จะเป็นบาฮี ถัดไปก็จะเป็นซามานี่ อัมเอ็ดดาฮาน โคเนซี่นะฮะ สีก็จะแตกต่างกันไป
เรามาลองชิม เอ่อ อัมเอ็ดดาฮาน อายุร้อยสามสิบวันดูนะคะ สีสวยมากเลย เดี๋ยวลองดูว่ากรอบหวานหรือเปล่า
ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะ ค่ะขณะที่รองอธิบดีกรมประมงและประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็เข้าให้ข้อมูลถึงปัญหา
กรอบมากเลย หวานด้วย เนื้อฉ่ำแล้วค่ะ
ถึงปัญหาความซับซ้อนของปัญหาแล้วก็ข้อมูลเชิงภูมิศาสตร์
อืม หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
นะคะโดยยืนยันค่ะว่าจะใช้หลักรัฐศาสตร์นำกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาพร้อมกำหนดให้ผู้บุกรุกพื้นที่สาธารณะนั้น
อันนี้เป็นผลของอินทผลัมพันธุ์โคไนซี่นะคะ สีสันสวยงามเลย เราล้างก่อนเนาะ เพราะว่า เผื่อมีฝุ่น อืม นี่นะคะ สีประมาณนี้ อืม กรอบมากเลยอ่ะ รสชาติจะคล้ายบาฮี แต่ว่ามันเหมือนกับมันฝาดที่เปลือกมากกว่านะ แต่หวานนะคะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยชอบอัมเอสดาฮานมากกว่า เพราะว่าทานง่าย ไม่ฝาด แต่เหมาะกับคนที่ ไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่เนาะ แต่อันนี้กรอบ กรอบจริงๆ แต่ฝาดหน่อยนะคะ